ไม้ฝาเฌอร่าที่เป็นแบบสเปนดิดเป็นไม้ฝาสเปนดิดที่เป็นลายอิฐ
ครับ อืม
นะครับลายอิฐคือนี่เขาจะมาทำจำลองหน้าของลายอิฐมาให้แล้วรูปแบบของไม้เนี่ยก็คือว่าเขาจะทำเป็นอิฐหนึ่งแนวแล้วก็เราก็สามารถมาทับอีกแนวได้แบบนี้นี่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 
ใช่ครับ อืม อันนี้จะเป็นแนวตรงถ้าเกิดอยากให้เป็นสลับลายก็ยักกันหน่อย
คราวนี้ เดี๋ยวมองคนเขาอยากเป็นอย่างนี้ 50 50 อย่างนี้เหรอ
นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเหมือนลายอิฐมากขึ้นโดยปกติทั่วไปของการก่ออิฐเนาะ
ครับผม
มันใช้ระยะเวลานานพอมาใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์สำเร็จรูปแบบนี้
นาน ครับ
มันคุณคิดว่ามันลดขั้นตอนไปประมาณเท่าไหร่กี่เท่าดี
ผมว่าห้าเท่าอ่ะ
5 เท่าได้เลยเหรอ
จากอันนี้วันเดียวก่ออีก5 วัน
จากนั้นวิธีการติดตั้งครับ
ครับผม
เราก็จะติดตั้งอันนี้เป็นแนวนอนนะการติดตั้งเนี่ยยึดสกรูตรงบางใบ
ใช่
นะครับเวลายึดเรายึดจากแผ่นล่างไปแผ่นบนเนาะถูกไหม
ใช่ครับ ทางล่าง
แล้วนะตรงนี้สมมุติถ้าตรงนี้เป็นสกรูนะครับเวลาไอ้แผ่นเนี้ยมาปิดมันก็จะบังหัวสกรูพอดี
พอดีมันก็จะไม่เห็นงานก็จะเรียบร้อย
ตอบโจทย์กับช่างด้วย
อืมผม
แล้วตัวนี้ยังไงก็คือทนแดดไหม
ครับผมโอ้แน่นอนอยู่แล้ว
ทนแดดทนฝนไหมครับ
ครับ สบาย
ต่อมาปลวกมีไหมครับถ้าไม้จริงมี
ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องปลวกนะครับก็คือตอบโจทย์สำหรับเราหลายๆอย่างในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูหลังจากติดตั้งกันนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ